สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่7พฤษภาคม2567ครับสำหรับในวันนี้นะครับข่าวในตารางนะถ้าจะมีผลต่อสกุลเงินที่เรากำลังเทรดนะครับมากที่สุดน่าจะเป็นตัวออสเตรเลียดอลลาร์นะครับเพราะว่าในช่วง11โมงครึ่งบ้านเรานะครับจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตจจราดอกเบี้ยของทาง RBA หรือว่าธนาคารกลางออสเตรเลียในเองนะครับซึ่งคาดการเอาไว้ว่าในครั้งนี้นะครับ RBA จะคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่4.35เท่ากับ ของเก่าเลยนะเพราะว่าเบื้องต้นแล้วนะครับตัวเลขเงินเฟอ้อเนี่ยมันก็ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับยังไม่เข้าใกล้เป้าหมายในระดับ2%เนะเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้สกุลเงินออสเตเดลา์เนี่ยมีความ พันทวนนะครับในช่วง11บเอโมงครึ่งบ้านเราได้กนะ็จะเป็นช่วงก่อนปิดตลาดเอเชียนะครับเพราะฉะนั้นพี P ่พีทเทรดเดอร์ใครที่มีโพสิชันเกี่ยวกับออสเตรเลียดอลลาร์นะครับอาจจะพิจารณาได้2ทางนะครับทางแรกคืออาจจะหาจังหวะเข้าเทรดในช่วงเวลานั้นนะครับเพราะว่ากราฟน่าจะมีวอลลุ่มแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากลดความเสี่ยงนะครับก็ให้นั่งดูนะครับแล้วก็เดี๋ยว ตัวเลขประกาศออกมาเมื่อไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้า,า,า,วาขถววกรีทีหรือว่าหลังจากที่ข่าวออกแล้วนั่นเองนะครับส่วนข่าวอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับในวันนี้นะก็จะเป็นข่าว2อดาวนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ย ราคาต่างๆในโดยเฉพาะราคาทองคำนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยคาดว่านะครับคาดว่าน่าจะวิ่งเป็นไซด์เวย์นะครับออกข้างไปนะก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะในช่วงท้ายนะว่ามีโอกาสจะวิ่งเป็นไซด์เวย์ up หรือว่าไซด์เวย์ d o w ได้ในช่วงหนึ่งสองวันที่จะถึงนี้นะครับส่วนข่าวอื่นนะฮะอันนี้ผมเอามาจากสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับก็เป็นข่าวที่เขาคาดการณ์กันเอาไว้นะครับว่าเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรนะครับซึ่งประกอบไปด้วยอังกฤษไอร์แลนด์เหนือ นะครับแล้วก็เวลนะก็มีโอกาสนะครับที่จะย่ําแย่นะครับ,นะรบถ้าเกิดว่าเทียบกับกลุ่ม G7 หรือว่ากลุ่มประเทศที่ร่ํารวยเนี่ยในปี2025เนี่ยคาดการเอาไว้นะครับว่าเศรษฐกิจจะแย่ลงในระดับสุดท้ายเลยสําหรับสาอานาจากักรนะครับซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อความมั่นคงความน่าเชื่อถือของสกุลเงินปอในอนาคตได้นะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทําให้อ่า สำนักข่าวนี้เนี่ยนะครับเขาคาดการเอาไว้ว่าเศรษฐกิจยูเคมันจะแย่เพราะว่าหนึ่งเลย b o โออ่หรือว่าธนาคารกลางกิจเนี่ยกำลังใช้อัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูตรงนี้เนี่ยตอนนี้อันดับดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ประมาณ5.25%นะครับแล้วก็เป็น5.25%ที่อยู่มานานแล้วนะถ้าเกิดว่าถามว่าไอเฟดก็ระดับสูงเหมือนกันทำไมเศรษฐกิจสหรัฐดูไม่แย่เลยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเอา2ตัวเลขของแต่ละประเทศมาเทียบกันเนี่ยนะคร เศรษฐกิจของสหรัฐฯจักรเนี่ยเติบโตได้ช้าอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับสหรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดอกเบี้ย5.25เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงเช่นกันนะครับหลักๆแล้วมันเป็นเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะครับมันยังไม่เข้าใกล้เป้าหมายที่2%นนะครับถ้าเกิดว่าเราดูตรงนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่3.2นะครับก็ลดลงมาเรื่อยๆแหละนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีการส่งสัญญาณในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ย มาส่งผลให้ค่าเช่าบ้านนะฮะนี่เป็นตัวอย่างนะว่าเงินเฟอ้ออย่างไรนะครับค่าเช่าบ้านเพิ่มขึ้นถึง9%้เซในหนึ่งปีนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกนอกจากนี้เนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของราคาพลังงานในสหราชอาจาักรที่ยังคงสูงกว่าประเทศอื่นๆนะครับ,บรวมถึงตลาดแรงงานเองก็ยังขาดแคลนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเกิดว่าเทียบกับกลุ่มในประเทศ G7 ที่มีสหรัฐแคนาดาฝรั่งเศสอิตาลี เยอรมนีญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าปีหน้านะครับสุขเงินปอนด์มีโอกาสที่จะปรับตัวอ่อนค่าลงได้จากความน่าเชื่อมัน่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยให้เราติดตามดูในปีนี้ด้วยนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินอะไรบ้างหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นเพียงแค่คาดการณ์นะครับแต่ถ้าเกิดว่า BOE หรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยตัดสินใจลดอัดปลาดอกเบีย้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้สกิจเนี่ยสามารถปรับตัวดีขึ้นก็ได้นะครับอันนี้เป็นข่าวนอกตารางเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่นำมาฝากกัันนนะครบส่ว าทางเทคนิคในวันนี้นะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ราคาทองคำนะครับผมขอให้แนวต้านไว้2จุดนะครับวันนี้อยู่ที่2 3งพันะครับตรงนี้จะมีซัลายโซนนะครับมีออเดอร์บอกอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณกลับตัวนะครับก็อาจจะลองหาจังหวะเซลล์ได้นะครับโดยที่แนวต้านอีกต้านนึงจะอยู่ที่ประมาณ2335โดยประมาณนะถ้าเกิดว่าทะลุได้มีโอกาสทำนิวไฮนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาในไทม์เฟรม ึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าท้าเฟรมที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยเราจะเห็นสัญญาณว่ามันมีสัญญาณ ISI b e l r i s h divergence นะครับกลับตัวอยู่นะตรงนี้ก็ระมัดระวังการโดนเทขายด้วยนะครับเพราะว่าแนวรับด้านล่างเนี่ยก็จะมีดีมาโซนสำคัญอยู่เช่นกันนะครับอยู่ที่บริเวณ2305จนถึง2298นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันลงมานะครับมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับหรือว่าดีมาโซนด้านล่างนี้ได้นั่นเองนะส่วนตราหุ้นสหรัฐนะครับก็ปิดบวกขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ ช่วงที่ผ่านมานะครับตัวเลขนอนฟาร์มตัวเลขการจร้างงานของสหรัฐเนี่ยออกมาไม่ดีนะครับนักลงทุนเองก็บอกว่าการที่ตัวเลขออกมาไม่ดีแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นแรงกดดันให้เฟดรีบปรับลดอัตราด,ดอกเบี้ยได้เร็วที่สุดหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดว่าปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้เร็วที่สุดจริงๆเนี่ยความเขาเรียกว่าความมั่นใจของนักลงทุนนะครับที่มีต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะกลับมานะครับก็อาจจะทําให ตลาดหุ้นนั้นนะครับสามารถปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับโดยแนวต้านนะให้ไว้ที่สองสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็สามหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับดัชนีดาวโจนนั่นเองนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ราคาน้ำมันนะครับเป็นเบรนด์นะครับอันนี้หลังจากที่เกิดสัญญาณ h e a d and s h o เด d e r นะครับราคาก็ปรับตัวล่วงลงมานะครับจากราคาประมาณ85.4ถึง82.2นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ แนวรับในวันนี้ผมอนุญาตให้ไว้2จุดนะถ้าเกิดว่าเราวัดตามเป้านะครับแนวรับที่ราคามีโอกาสลงมาเทสเนี่ยอยู่ที่ประมาณ78.633นะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่จบตามแพทเทิร์นนะครับลงมาทดสอบที่สลายโซนหรือว่าแนวรับสําคัญก่อนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นได้บริเวณ82.235นะครับยังไงนักทุนก็ติดตามระมัดระวัง การที่ราคาปรับตัวขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีสัญญาณ RSI นะครับทำให้ราคานั้นมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้เช่นกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าปรับตัวขึ้นไปเนี่ยแนวต้านด้านบนนะครับจะอยู่ที่บริเวณ85.483สรําหับเะรดนั่นเองนะครับโอเคครับวันนี้ข่าวสารในตารางอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังความผันผวนโดยเฉพาะช่วงตลาดสหรัฐแล้วก็ขอทุกคนโชคดีมีกําไรขอบคุณครับ